สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อพี่น้อง ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเด้อเว้าสู่กันฟังแน่จ้า เอาพามาเบิ่งเขางามงามพี่น้องเบิ่งแตกกอย่างงามเลยพุ่น งามหลายค่ะเขา นาสาวบ้านนานี่ใส่พลังงานแสงอาทิตย์เด้อค่ะ เจาะน้ำบาดาลเนาะค่ะใส่พลังงานแสงอาทิตย์ก็เลยมีน้ำ ปกติบ่มีน้ำดอกจ้าเพราะว่า ฝนบ่ตกพี่น้อง ก็ได้น้ำจากน้ำบาดาลเนาะค่ะพลังงานแสงอาทิตย์ก็เลยเขางามจ้ะ นี่คือคำตอบเด้อผู้ใดก็ว่าเขางามงามจ้ะก็จะประมาณนั้นค่ะมีน้ำตลอดบ่ขาดเด้อค่ะ เพราะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะเจาะน้ำบาดาล ดึงน้ำขึ้นมาใส่นาจ้ะ แล้วก็เลี้ยงปลาเนาะค่ะหลายแนวหลายอย่างค่ะสาบานามักเห็ดปลูกผักปลูกมีจังซี่นะคะก็ตามนั้นจ้ะเอาคลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะเป็นตัวเลขความฝันนะคะ ก็สิว่าเป็นตัวเลขบ่เพิ่นก็บ่ได้ตีตัวเลขให้เด้อค่ะสำหรับคนฝันแม่นๆ560คนถามมาหลายหลาย FC ก็ถามมาหลายจ้ะ เพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นก็บ่อยากเว้าสู่ฟังดอกมันบ่ได้เป็นตัวเลขสาบานาแต่ว่าก็ถือว่าฝันดี เพิ่นว่าฝันดีแต่ว่าคลิปแรกที่สาวลงบานาลงไปนั่น มีตัวเลขเด้อเดี๋ยวสิย้อนให้ฟังอยู่ค่ะแต่ว่าคลิปนี้นี่คือ วันพระวันโกนนี่เพิ่นสิมักฝันช่วงวันพระและวันโกน เนาะค่ะเพิ่นเว้าสู่สาบานาฟังก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนหรือว่าผู้ใดตีว่าเป็นตัวเลขจังไดก็ลองตีมาเว้าสู่กันฟังในเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นฝันพี่สาบานาว่าซั่น รู้สึกว่าฝันดีก็คิดว่าฝันดีฝันดีคักนั่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นฝัน ว่าเพิ่นไปรับเสด็จ ร.9กับพระราชินี ร.9ที่เพิ่นสวรรคตไปแล้วเด้พี่น้อง ค่ะ เพิ่นว่าสาบานาเอ้ยคนหลายหลายๆพะนะ คนหลายๆนั่นไปนั่งรอรับเสด็จนั่นอันเพิ่นบ่รู้เด้ว่าเพิ่นไปรับเสด็จอันร.9กับอันพระราชินีในความฝันเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้ คนก็หลายเพิ่นว่ามารับเสด็จอันพระเจ้าอยู่หัวพะนะ อันที่ว่าคนไปรอน่ะนั่งนำถนนน่ะค่ะคือแบบ คนสินั่งนำถนนนี่เลี้ยงซาบลาบเต็มเลยค่ะว่าเพิ่นสิขี่รถผ่านเส้นนี้ล่ะว่าซั่นว่า โอ้ยเพิ่นคือว่าโชคดีแท้เนาะว่าซั่นว่าสิได้รับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวในความฝันเพิ่นนี่เนี่ยเพิ่นก็เลยนั่งรอนะคะนั่งรอนำคนที่ไปรับน้ำเสด็จนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่รู้จักไผเด้เพิ่นก็ไปนั่งรอนำว่าซั่น ไปนั่งรอนำก็ทรงพระเจริญมาโอ้รถมาแล้วว่าซั่นรถก็ขี่ผ่านไปเนาะ เพิ่นเหลียวแนมเห็นในรถนั่นเป็นองค์ร.9กับพระราชินี นั่งในรถน่ะยกมือแบบ คือจังภาพย้อนเก่ากลับไปคืนหลังที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่คือเพิ่นยกมือบายบายกับประชาชนก็นั่งทรงพระเจริญอยู่ข้างถนนแล้วเพิ่นก็ยกมือบายบายถึงสองพระองค์เพิ่นว่า ในความฝันปลื้มปิติยินดีก้มกราบลง แล้วก็ตื่นขึ้น ป๊าดเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักว่าซั่นว่าอุ้ยสาบนาบ่เคยฝันดีจังซี่เลยว่าซั่น แต่ในความฝันเพิ่นบ่เห็นทะเบียนรถอีหยังเด้อเพิ่นว่า มันเป็นความฝัน ที่เพิ่นปลื้มปิติยินดีจนน้ำตาเพิ่นไหลเพิ่นว่าป๊าดฝันดีคักเพิ่นว่า เพิ่นว่าสาบนาบ่ได้ตีเป็นตัวเลขบ่ได้เฮ็ดหยังให้เด้อเพราะว่าบ่เห็นเลขบ่เห็นหยังในความฝัน แต่ว่าผู้ใดจำได้แน่ที่ว่างวดวังหันที่ออก28เพิ่นฝันว่าเพิ่นรับเสด็จ ไปรับเสด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ออกวันเกิดเพิ่นคือวันที่28ตรงๆเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตีเป็นตัวเลข เด้อค่ะหรือผู้ใดสิตีเป็นตัวเลขจังใดก็ลองตีมาเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีคักสาบนาโอ้ยปลื้มเพิ่นฝันดีคัก เพิ่นว่า แต่ว่า ฝันแรกที่เพิ่นลงคลิปเนาะเดี๋ยวสาบนาจะเว้าสู่ฟังคือฝันแรกที่เพิ่นลงคลิปนั่น ที่เพิ่นฝันว่าไปสถานที่ แล้วเห็นเลขวัด จำได้บ่ที่สาบนาลงให้ เดี๋ยวสาบนาจะขึ้นตัวเลขให้อีกเที่ยนึงจะไปเว้าความฝันแล้วขึ้นกระดาษตัวเลขให้อีกเที่ยนึง แต่ว่า ฝัน มื้อคืนวันพระวังหันบ่มีตัวเลขเด้อค่ะบ่มีตัวเลข กะนั่นนะคะเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเพราะหลายผู้หลายคนกะถามมาหลายว่าคนฝันแม่นเป็นฝันหยังบ่อันนี้เว้าสู่ฟังแล้ว รอว่ามื้อเลขออก เพิ่นสิฝันหยังอีกบ่ถ้าบ่ฝันหยังเดี๋ยว สาบนากะสิมาเว้าให้ฟังคือเก่าล่ะถ้าเพิ่นฝันหยังบ่ฝันหยังเพราะว่า FC ก็รอหลายจ้ะ เพิ่นก็ยังย้ำคือเก่าสาบนาเอ้ยว่าซั่น บอก FC แน่เด้อมันแล้วแต่ดวงความฝันก็ขึ้นอยู่ว่าจะฝันแม่นบ่แม่นมันก็บ่ได้ฝันแม่นทุกงวดดอก เพิ่นย้าน FC เบิดเงินนำหลายแล้วคลิปงวดนี้มันเป็นหวยสัญจรเพิ่นก็อยากว่า ให้ เบาได้ก็ พิจารณาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็มั่นใจว่ามันสิไปทางอาจารย์ล็อกหลายกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม เพิ่นย้านอาจารย์ล็อก เฮ็ดให้หงายหลังสิแหมค่ะเพราะว่ามันมาเลขมันสิออกขี้ให้ เพิ่นว่าจั่งซี้กะนั่นล่ะค่ะสาบนาก็เชื่อเพิ่นอยู่เดะ งวดว่างหันเพิ่นก็ยังบอกว่า ก็อย่าเชื่อเพิ่นหลายเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิฝันแม่นทุกงวดเพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่า FC ก็ถามหลายล้อหลายเพิ่นย้านเบิดเงินหลายแม่จ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเงินทองมันของหายากสาบนาก็เตือนสติแน่ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับบุญกับดวง เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขที่สาวบ้านนาขึ้นให้นี่เป็นตัวเลขที่เพิ่นฝันต่องวดเด้อพี่น้องที่เพิ่นฝันว่าได้ไปสถานที่ที่บ่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เป็นวัดโบราณ เลขที่วัดก็คือ 3124 แต่ป้ายนี่บ่แม่นสีแดงเด้อพี่น้องจ้ะเพิ่นเห็นเป็นสี่ตัวนี่ล่ะ กะพิจารณาเบิ่งแต่ว่าสาวบ้านนาให้ตัดหน้าตัดหลังนี่นำเด้อค่ะมักชุดใดก็ค่อยจัดค่ะก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะพี่น้องความฝันเนาะค่ะมีเข้ามีหลุด ทางคนฝันแม่นๆเพิ่นก็ย้ำมาอยู่ดอกว่า เล่นให้มีสติเด้อทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับบุญกับดวงก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆหรือว่าความฝันเพิ่นที่เพิ่นฝันเห็น รัชกาลที่ 9 กับพระราชินีก็ลองตีความฝันมาเบิ่งว่าสิได้ตัวใด เนาะค่ะหรือว่าเลขสิออกสูงคักหรือเปล่า เพราะว่าฝันเห็น ร.9แหมค่ะ ก็อาจจะมีเก้าบ่หรือจั่งใดก็เพิ่นบ่ได้ตีไปหลายตัวเพิ่นย้านเบิดเงินหลายเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่ตีเป็นเลขแต่ว่าถือว่าฝันดี เด้อจ้ะก็พิจารณาเบิ่งหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ add ID Line QR Code เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเป็น QR Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนใดว่าจะเป็นเลขความฝันนะคะเลขบอกบุญหรือสูตรความหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆ ก็อย่าลืมเด้อค่ะนำมาแบ่งปันในช่องเนาะค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องค่ะถือปิดกันนะค่ะ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใจไปค่ะคลิปนี้ในงวดวันที่ 1 กันยารวยๆเฮงๆปังๆจับเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ